สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินมาวะใส่แมสเลย
ได้ยินสิ อยู่กับเอนะคะ
แล้วก็กันด้วย
เราไม่ได้มาพบกันพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้นานมากแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ที่สุดอ่ะ อยู่หัวหิน
แล้วเราก็อยู่กันที่ร้าน
Chocolate Factory
Chocolate Factory
ใช่หรือเปล่า ใช่
อุ้ยเราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ คือแบบข้างในก็จะเป็นโซนที่แบ่งเป็นโซนที่เป็นขายของแบบว่าซื้อกลับบ้าน แล้วก็มีอีกโซนหนึ่งที่เราจะแบบไว้นั่งกิน เดี๋ยวเรามาดูโซนที่ขายของซื้อกลับบ้านก่อนนะ เพราะว่าเราต้องต่อคิวกันนิดนึงค่ะ ไป การหายไปแล้วอะทุกคน มีอะไรน่ากินบ้างคะ
กันชอบกินอันนี้
อันนี้คืออะไร
เป็น dark chocolate almond
เดี๋ยวเรา
มันจะเป็นช็อกโกแลตแบบว่า
ไปกินข้างในก่อน
เป็นแบบแท่งๆ อันนี้เป็น milk เป็น white แต่ว่าส่วนตัวชอบ dark ก็เป็นอันนี้120 บาท
ค่ะเราข้างในมันแล้วข้างในมันมีไหมแบบที่เรานั่งกินเนี่ย
ข้างในนั้นจะเป็นคาเฟ่หรือเปล่า ข้างในไม่เคยนั่งปกติซื้อแล้วก็กลับบ้าน
อ๋อเราก็ไป รอหน้าในกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อกลับ
นี่ละกันก็ชอบอันนี้ อันนี้ก็คือช็อกโกแลตบราวนี่ จะเป็น dark บราวนี่กรอบ เป็น milk ก็มีแต่อันนี้เป็น dark มีให้เลือกสองอย่าง150น่ากินมากเลยอ่ะ แล้วมันจะมีในตู้ที่เป็นแบบช็อกโกแลตพรีเมียมด้วย
ไปดูเขามีแบบที่ทำให้ดู
ไปดูได้ แต่ว่าที่นี่น้อยนะ ที่อื่นจะเป็นแบบใหญ่แบบเต็ม
อันนี้ก็คือแบบ ให้เราเห็นครัว โอ้ยอยากกินแล้วอ่ะเขาเรียกคิวแล้วยัง กินไปแล้วลืมถ่ายคลิปเลย อร่อยมาก
นี่ดูบราวนี่สิ
อันนี้นะ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
เออบลูเบอร์รี่ชีส
เดี๋ยวเอารูปมาแปะที่หลังแล้วกัน อร่อยมาก แล้วก็ปีช็อกโกแลต เป็นเค้กช็อกโกแลต ช็อกโกแลตดีมาก เข้มมาก
มันไม่ได้บลูเบอร์รี่ชีสเลยอะมันเป็นบลูเบอร์รี่เค้กอะ
เมนูอะไรคะน้องการ
อันนี้เรียกว่าอะไรวะ dark chocolate brownie ใช่แล้วเราเปลี่ยนไอศครีมเป็นช็อกโกแลตแมคคาเดเมีย
ไหนชิมซิเป็นยังไง
เราต้องราดสตรอเบอรี่ด้วยหรือเปล่า อุ้ยเราต้องหันไปทางด้านนี้สิคะคุณพี่เอค่ะ นี่ อุ้ย
ชิม
ร้อน
ไหน
อุ้ยไหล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 แล้ว
ช็อกโกแลตลาวา
โอ้ไหลแล้วไม่ไหลจ้ะ
ไหนวะ <laughs>
นี
เป็น snow มากเลยอ่ะ
่
เฮ้ย <laughs> มันร้อนมันร้อน
อืม
เธอยังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งเลย <laughs> เป็นไงรสชาติ
ร้อน ช็อกโกแลตแบบขมเลยอะแบบ
dark
มันเป็น dark
ป้อนหน่อย
และไอติมอ่ะไอติมก็ dark
ป้อนหน่อย
ร้อนนะ
อืมอืม
ป้อนมาที่จอเลย
อืม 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 ดีค่ะดีมากช็อกโกแลตแบบ ความอยากช็อกโกแลตหายไปเลยจริง
เดี๋ยวลืมถ่ายรูป
ไอติมแมคคาเดเมียนะคะ
แมคคาเดเมีย
อืม
เป็นแมคคาเดเมีย
เหมือนกินถั่วเลย อร่อยค่ะปิดท้ายด้วยช็อกโกแลตเย็นนะคะ
เป็นยังไงบ้าง
มันมีความเปรี้ยวอ่ะหรือว่าเรากินช็อกโกแลตรสอื่นมาเยอะแล้ว
มีแค่ปากไหมอ่ะ
ถือว่าเข้มข้น อร่อยอร่อย
กินบ้างดิ
อ๋อเพราะว่าเราเคยกินช็อกโกแลต ที่เข้มกว่านี้ไอ้นั่นไงที่โคราชอ่ะร้านพัมคินแต่ไปดูคลิปอีกคลิปนึงได้นะที่ไปเที่ยวโคราชเออนั่นคือผมแบบโคตร แต่อันนี้ก็ยังแบบมีความเป็นช็อกโกแลต อร่อย
พี่เอแบตกล้องจะหมด ก็คือพี่เอก็คือเตรียมพร้อมมากแต่งหน้าอาบน้ำแต่งตัวแต่ลืมชาร์จแบตกล้องค่ะทุกคนก็คือตอนนี้กล้องเหลือขีดเดียวนะคะทุกคนคะ ก็คือจะต้องอำลากันตรงนี้เพราะว่าแบตกล้องหมดแล้ว Happy New Year นะคะ
ต้องไอโฟน ให้
ขอให้เป็นปี 2021 ที่ดีเลิศประเสริฐศรีโควิดหายไปสาธุโอมเพียงนะคะพี่เอ
เออพี่นิวเยีย
bye bye หน่อยเร็ว
ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
หนูจะลงบ่อยๆแล้วบอกเลยเพราะว่าว่างค่ะทุกคน แล้วเจอกันในอีกอาทิตย์หน้า ก็คลิปอีก10คลิปติดๆกัน บ๊ายบาย
ยิ้มให้กันถ้าเธอไม่ได้คิดอะไร เธอทำแบบนี้ที่ไรก็ทำให้ใจฉันหวั่นไหวเธอเอาไปแล้วทั้งใจ